ในส่วนนี้ค่ะเป็นที่ยอมรับสำหรับนักแข่งมากๆเลยทีเดียวนะคะทั้งในและต่างประเทศ และที่สำคัญนะคะล้อแม็กทุกวงของ pp superwheels ของเราค่ะ มีใบรับประกันสินค้านะคะทุกตัวเลยนะคะโดยที่เรารับประกันโครงสร้างค่ะถึง หก ปีเต็ม และรับประกันสีนะคะหกเดือนด้วยกันค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่ามีบริษัทไหนที่ให้ได้มากขนาดนี้นะคะเท่า pp superwheels ของเรานั่นเองนะคะและในวันนี้ค่ะแน่นอนได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วต้องมีโปรโมชั่นดีๆมามอบให้กับลูกค้าทุกท่านนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เอส เอ็ม บี ทรัพย์สมบูรณ์ยานยนต์ศูนย์บริการแต่งยานยนต์ชั้นนำของประเทศไทย ได้ฉลองครบรอบ สิบแปด ปีนะคะทำโปรโมชั่นสุดพิเศษออกมาให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะสำหรับใครนะคะที่วันนี้ค่ะ ซื้อล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วพร้อมยางนะคะในวันนี้มาเพียงชุดละ หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยางค่ะ หมื่นหกพันเก้าร้อย ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยางค่ะ เพียงชุดละ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทและสุดท้ายเล